ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ต่อจากที่สมัครเว็บคูปังนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนกดสินค้าลงในตะกร้า
แล้วก็ชำระค่าสินค้า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ แล้วก็กดเข้าแอปคูปังกันก่อนเลยนะคะ แล้วให้ทุกคนนะคะ กดเข้าตรงที่เป็นรูปบ้านค่ะ ต่อด้วยกดที่แว่นขยายนะคะ จะอยู่ด้านบนให้เราพิมพ์ลงไปได้เลย เสร็จแล้วก็กดค้นหา
สินค้าที่เราค้นหาก็จะขึ้นโชว์แบบนี้เลยนะคะ
มีหลากหลายรูปแบบแล้วก็มีหลายราคา ก็ให้ทุกคนเลื่อนลงไปดูข้างล่างนะคะ เพราะว่ามันจะมีหลายอย่างเนาะ เจอตัวสินค้าแล้วกดตัวสินค้า ต่อด้วยกดตรงที่เป็นช่องสีน้ำเงินนี่นะ ที่วงไว้นี่นะคะ โอเคนะคะ ถ้ากดแล้วก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะ ให้ทุกคนกดตัวข้างบนที่วงไว้นะคะ แล้วก็กดตรงที่วงไว้อีกทีหนึ่งค่ะ แล้วสินค้าที่กดก็จะเข้าไปอยู่ในตะกร้าแล้วนะคะ ของที่เราได้กดลงตะกร้าก็จะอยู่มุมขวาบนสุด ไม่ก็ขวาล่างสุดนะคะ เดี๋ยวขอไปกดสินค้าไว้ในตะกร้าก่อนนะคะ ทุกคนต้องการสินค้าตัวไหนอยู่ก็ให้กดเข้าที่แว่นขยายแล้วก็พิมพ์ชื่อสินค้าลงแล้วก็กดค้นหาเหมือนเมื่อกี้เลยนะคะ สินค้าตัวที่กดเพิ่มในตะกร้าเราก็สามารถกดเพิ่มจำนวนได้ด้วยนะคะ ถ้าเอาเพิ่มแล้วก็กดบวกนะคะ ตัวเลขก็จะเพิ่มค่ะ
บวกลบได้ตามต้องการเลย แนะนำให้แปลภาษาใน Google ก่อนแล้วก็ค่อยคัดลอกศัพท์ภาษาเกาหลีมาวางนะคะ ไม่ก็ค้นหาเป็นภาษาอังกฤษได้ค่ะ แต่ในแอปนี้ไม่สามารถใช้ศัพท์ภาษาไทยมาค้นหาได้ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูของที่เรากดเข้าไว้ในตะกร้ากันเลยค่ะ กดที่ตะกร้าก็จะมาเจอของที่เราได้กดไว้นะ ถ้าเรากดสินค้าไว้เยอะก็เลื่อนขึ้นไปแบบนี้นะคะ พวกที่เราได้กดเข้าไว้ในตะกร้าก็จะเป็นสีน้ำเงินที่เช็คถูกไว้นี่เลยนะคะ เราก็ได้ทำการกดสินค้ามาหลายตัวอยู่นะคะ แต่ว่าไม่ได้เอาทั้งหมดนะ สินค้าตัวไหนที่เราได้กดมา เราไม่ต้องการหรือว่าเรายังไม่ต้องการซื้อรอบนี้ ก็ให้ทุกคนกดเข้าที่เช็คถูกที่เป็นช่องสีน้ำเงินของสินค้านั่นนะคะ จิ้มตัวสีน้ำเงินที่เช็คถูกไว้นี้ให้เป็นสีขาวค่ะ หรือถ้ากดมาผิดหรือว่าเราจะลบออกก็คือกดกากบาทค่ะ ง่ายๆเลยคือสินค้าตัวไหนที่เราต้องการสั่งรอบนี้ ก็ให้ตัวเช็คถูกนี้เป็นสีน้ำเงินค่ะ ถ้าดูสินค้าของเราโอเคเรียบร้อย ครบทุกอย่างที่เราต้องการแล้ว ให้ทุกคนกดที่ช่องสีน้ำเงินนี้ที่วงไว้เลย
กดอีกรอบที่วงไว้
ก็จะเข้ามาหน้านี้
ให้ทุกคนเลื่อนขึ้นไปข้างบนจนสุดแล้วก็จะเจอช่องสีน้ำเงินให้กด ตรงที่เป็นช่องสีน้ำเงินที่วงไว้นี่เลย
แล้วให้กดตรงที่วงไว้นี่อีกทีหนึ่ง ไม่ใช่ในวงเล็บนะคะ แล้วให้ทุกคนกดช่องสีขาวที่วงไว้
ก็จะมียอดที่เราต้องโอนจ่าย พร้อมกับหมายเลขบัญชีที่เราต้องโอนเข้านะคะ แล้วก็จะมีแจ้งเตือนไปยังเบอร์โทรศัพท์ที่เราได้ผูกไว้กับแอปนี้ด้วยนะ
ให้ทุกคนแคปหน้านี้แล้วทำการโอนยอดนะคะ
โอนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีการแจ้งเตือนผ่านเบอร์มือถือที่ผูกไว้ และในอีเมล
ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะ
กดเข้าที่รูปคนเพื่อดูของที่เราได้กดสั่งไปเมื่อเร็วๆนี้นะ ส่วนที่เห็นในคลิปนี้ก็คือเป็นรูปสินค้าที่สั่งไปวันก่อนนะ ถ้าไม่เจอสินค้าตัวล่าสุดที่เราสั่งให้ปัดหน้าจอทิ้งแล้วก็เข้าใหม่อีกทีหนึ่ง แล้วก็ให้กดเข้าตรงที่เป็นรูปคน แค่นี้ก็จะเห็นสินค้าของเราที่ซื้อไว้แล้วสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ให้ทุกคนลองไปกดกันดูนะคะ